วันที่9ขวบนะวันนี้เอาถ่ายคลิปแมวอ่ะเนี่ยแมวชื่อว่าโคล่าอิชาโคหายไปแล้วหนีไปเที่ยว เอาโคล่าแทน ดู ดุจริง แมวป่วยแมวป่วย
รักมันคืออะไร รักมันเป็นยังไง มันใช่อาการอุ้งอุ้งหรือเปล่า คิดถึงมันคืออะไร คิดถึงมันเป็นยังไง อาการมันจะมางึกใช่ไหม ไม่อยากพูดเลยคำว่ารัก ไม่อยากพูดมันคนนับล้านคนบนโลก ไม่อยากพูดว่าคิดถึงเขาเป็นมังงึกมังงึกคำว่ารักใช้คำว่าอุ้งกันแล้วกัน โอเคไหม เธอเข้ามาอ้อนทำเหมือนว่าอุ้งเธอเข้ามาตกหัวใจ มาตกให้ฉันอุ้งฉันมางึกทั้งหัวใจ ไม่รู้ตัวมาก่อนจนเธอมายิ้มใส่ เธอทำให้ฉันมางึกอยู่อย่างนั้นจะไม่ให้อุ้งเธอได้ไง รักมันคืออะไร รักมันเป็นยังไง มันน่าเหมือนเพราะฉะนั้นหรือเปล่า คิดถึงมันคืออะไร คิดถึงมันเป็นยังไง คือหลับตาก็เห็นหน้าเธอใช่ไหม ไม่อยากพูดเลยคำว่ารัก ไม่อยากพูดมันคน
ดุ ดุจริง แมวป่วยแมวป่วย ดุกว่าเนี่ย เหมือนโนเนี่ย ทุกคนอย่าทำเอาไฟฉายมาเล่นนะ กับแมวเดี๋ยวมันไฟฉายขาด แล้วนี่ เดี๋ยวให้มากินไฟฉายติดขาดนะเดี๋ยวตาย อย่าหนีที่จะหนี เฮ้ย แมวดุ เฮ้ย แมวดุ เดี๋ยวนี่ละ อ้วนเจ้าอ้วน แค่นี้นะคลิปนี้กันนะบ๊ายบายบ๊ายบายนะโซล่า อย่าหายไปไหนอีกนะ จาโฮหายไปแล้วชิบหาย เอ้ย บ๊ายบายนะ ฮอ ฮอ เอามาฉีดน้ำเนี่ย ตู้เย็นตู้เย็น แมวฮอ ตายยังเนาะ เฮ้ย ตู้เย็น เพราะว่า เจ้าแมว นอนนี้ เออ วัวเมียนะเนี่ยไม่ใช่วัวผู้ ดุจริง
พี่คิดว่ายังไงเพราะนะแน่นอนเลยนะหมายเลข4 4แล้วก็หมายเลข7ใน136มีเพี้ยนคนหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าใคร แต่4กับ7เพราะแน่ๆ4กับ7เพราะครับ
ตอนแรกนะคะที่เราคิดไว้ว่าหมายเลข7เนี่ย
เล็บ
เขาร้อง
ยา
ใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนสามี
น่าจะตัดเล็บออก
คิดว่าเพราะหรือ
นะใครกินยังบ๊ายบายเพราะว่าบ๊ายบายหน่อย
ขอเธอตรงตรงเลยว่าจะเธอได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดนึง
บ๊ายบาย เพราะว่าบ๊ายบายหน่อย
ได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไปสนคนอื่นเพราะใจทั้งใจของคน
2,000 years later.
ตอนนี้อยากดูค้นหากันจ้ะทุกคนต้องพิมพ์ว่า AIM ในโค้ดแบบนี้คอมบ้าน เนี่ย aim056 ก่อนก็เห็นช่อนมีแค่ของหนึ่งช่อนใช่ไหม ก็เข้าไป ก็ติดตาม แล้วก็แจ้งเตือนด้วยนะแจ้งเตือนคลิปใหม่และ แอปจิมกระจิมจิมด้วยนะและในแชร์ด้วยนะเนี่ยแชร์เอา ติดตามด้วยนะ เนี่ยติดตามด้วย